กู-แชทกับแจ็คสันมา3ปี ผัวกูผัวกูผัวกู หลักฐานนะ I love you เนี่ย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
Try.
ของสิคุณไปหยิกแก้มเขามีรูปมีหลักฐานอ่ะ เอาสิคุณไปหยิกแก้มถึงต้องมีริบแบนก็ไม่มีคุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะ ริบแบนก็ไม่มีเนี่ยคุณเข้าไปเนี่ยรูปก็มีหลักฐานก็มี รู้จักแต่คุณไม่มีริบแบน
ฉันแชทกับเขามาสาม
มันเรื่องของคุณแต่คุณไม่มีริบแบนมันอะไรไปทำเขาเจ็บอ่ะ คุณรู้ไหมหลักฐานก็มีออกมา ริบแบนก็ไม่มี
พี่เอาให้หนักเลยนะ มีหลักฐานจริงหยิกแก้มหยิกแก้มแรงมาก
มีแล้วยังจะเถียง
ใช่
ลองอย่างเดียวเชิญลงลิฟต์เลยกดลิฟต์เลย
คนลุมประนามอยู่แฟนคลับโกรธมาก
ถ้าคุณอยู่คุณจะไม่ปลอดภัยเพราะ FC ท่านอื่นเขาจะรุมทำร้ายคุณ
ก็มันตบฉันมันหยิกฉัน
ใครหยิกคุณ
เฮ้ย
เขาน่ะหยิกเขาน่ะมีลูก
ผู้หญิงคนนั้นหยิกฉัน
คุณน่ะหยิกเขามีลูก
กู-แชทกับแจ็คสันมา3ปี
เรื่องของคุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์หยิก
ผัวกู
สติไม่ดีอะพี่
หลักฐานนะ I love you เนี่ย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ